อยากได้แน่นอนครับรถโยกครับผมแลกก่อนเลยครับ อันนี้ เรียบรัวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับอ้าวได้ถาวรหนึ่งกล่องเฮ้ย
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วครับท่านผู้ชมเย้วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับก็คือกิจกรรมราชันเจ้าสังเวียนนะครับ อยู่ตรงมุมนี้เลย นี่เราก็จะกดเข้าไปนะครับท่านผู้ชม เออเคลลี่วิ่งน่ารักมากครับ นี่ครับพอเข้ามาหน้ากิจกรรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือระยะรายละเอียดกิจกรรมนะครับ ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สิบ นะครับตุลานะครับ เริ่มหมุนเพื่อสะสมมงกุฎนะครับ และลุ้นรับรางวัลใหญ่ก็คือชุดนะครับ สามารถหมุนเพื่อสะสมเอาชุดได้นะครับ ต้องหมุนอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อปลดล็อกในแต่ละขั้นนะครับ สามารถนำมงกุฎไปแลกชุด King Cop King Cross ได้นะครับ ได้ที่หน้าแลกเปลี่ยนนะครับ ของรางวัลอื่นก็สามารถแลกได้ที่หน้าแลกเปลี่ยนนะครับ วันนี้ผมเอาสาขาสองมาทำเพราะว่ามันมีของรางวัลที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับ ในของรางวัลพวกนี้ก็คือท่าเต้นรถโยกนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่อยากได้นอกจากกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ ผมก็เลยแบบว่าเอาตัวสาขาสองมาทำดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวหลักอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปสุ่มเอาท่าเต้นรถโยกอย่างเดียวนะครับ ก็ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็จะมีชุดรางวัลใหญ่เป็นแพ็คคิงคอฟนะครับ ก็คือไอชุดนี้แหละ แล้วก็มีรางวัลเล็ก ๆ นะครับ มากมายนะครับ ก็คือเป็นโทเค็นนะครับ เราก็เริ่มต้นหมุนที่เก้าเพชรใช่ไหมครับ อันนี้ผมแคปหน้าจอไว้ก่อน ก็เริ่มหมุนกันเลยครับท่านผู้ชม มาดูที่ว่าเจ็ดร้อยเพชรจะได้อะไรบ้างครับ จังหวะนี้ ครั้งแรกคงไม่ออกหนึ่งหรอกมั้ง อ้าวได้สิบเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยโทเค็นออกสิบหมุนเก้าเพชรได้สิบเอาครับ เลื่อนชั้นออกไปยี่สิบเก้าเพชรครับจัดไปครับ วันนี้ผมจะหมุนให้ถึงข้างบนนะครับ คือผมอยากได้ท่าเต้นรถอยู่แล้ว ส่วนโทเค็นที่เหลือผมก็จะเอาไปนี่ได้สิบเกินไปครับข้างบนได้สิบอันนี้ขั้นต่ำหกสิบนะครับ หมุนเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ ไปครับ ขอร้อยไปเลยแล้วกันนะหกสิบโอ้โหเฮ้ยท่านผู้ชมคือเหมือนมันโกงผมแล้วแรกๆคือมันได้ดีนะพอโตขึ้นมาปุ๊บมันมันเริ่มออกแย่ๆครับ อันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับท่านผู้ชม มีแค่สามช่องสูงสุดสี่ร้อยเพชรนั่นไงผมว่าจะได้ต่ำสุดครับ เอาละครับ งานนี้ผมมีสองร้อยกว่าเพชรนะสองร้อยกว่าโทเค็นนะครับแลกท่าเต้นรถโยกได้นะครับ กับกางเกงอะไรเนี่ยอ๋อกางเกงชุดน้ำผมไม่เอานะครับ แต่ว่าผมจะหมุนต่อนะครับ เออเอาเท่าไหร่ดีอะอยากหมุนร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะแต่ว่าผมว่ามันไม่คุ้มอะมันต้องลงร้อยห้าสิบให้ผมแน่ๆเอานี้แล้วกันครับ จังหวะนี้อ่าได้แปดสิบครับเที่ยวนี้โอเคครับ หมุนอีกครับ ผมว่าระดับเก้าสิบเก้าเพชรนะน่าจะคุ้มสุดอ่าหกสิบครับ คุ้มปะเนี่ย เอาไงดีครับท่านผู้ชมเก้าสิบเก้าเพชรไปอีกรอบครับจังหวะนี้จัดไป ไอ้หกสิบอีกแล้วโอ้โห เกิน ต่อมาหมุนยี่สิบเก้าเพชรครับท่านผู้ชม ชุดไม่ออกชุดออกยากนะครับแต่ผมไม่ต้องการชุดอยู่แล้วอะ โอสิบห้าครับ เล่นอย่างนี้ไม่ลงสิบไปเลยละครับ ใจเย็นยังไม่ให้ตาหน้ามั่งลงสิบให้จริงๆนะ ผมว่ามีแน่ๆโอ้ยี่สิบห้าครับยังดีครับโอ้ได้มาโทเค็นมาครับเหลือยี่สิบครับสุ่มต่อครับ เอาโทเค็นครับผมต้องการโทเค็นเยอะๆนะครับเพื่อไปแลกของนะครับ อ่าได้หกครับเที่ยวนี้ หมุนนี่ครับ ก็คือหลักๆอ่ะถ้าเกิดใครงบน้อยก็หมุนเอาโทเค็นไปแลกของที่เราต้องการได้ครับไปแลกกล่องสุ่ม skin ปืนก็ยังดีนะครับ โอเคครับได้มากันครับเรียบร้อย โอเคครับเมื่อได้มาแล้วนะครับโทเค็นที่ผมมีตอนนี้มีสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรเอ้ยสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าโทเค็นนะครับถ้าที่ผมอยากได้แน่นอนครับรถโยกครับผมแลกก่อนเลยครับอันนี้ เรียบร้อยครับเหลืออีกสองร้อยกว่าโทเค็นครับผู้ชมเป็นไงครับคือตอนนั้นคือกิจกรรมตอนที่รถโยกมาแรกอะ เป็นสามสี่พันเพชรนะครับกว่าจะได้ท่าเต้นนะครับนี่คือ ผมเจ็ดร้อยเพชรอะคือจริงๆไม่ถึงเจ็ดร้อยเพชรหรอกเต็มที่สามร้อยเพชรก็ได้ท่าเต้นเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าสุ่มจริงๆนะถ้าเอาแค่ท่าเต้นนะครับสามร้อยเพชรก็ได้ละแต่เหลือโทเค็นนะครับผมก็จะมาสุ่มนี่ก่อนนะครับ อันนี้คือผมอยากได้ เอ เค ขาวนะครับแลกไปแล้วครับ โอเคครับแลกยี่สิบเพชรนะครับแลกไม่จำกัดด้วยครับท่านผู้ชมโอ้โหอ๋อแลกได้เก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งนะครับโอ้ยผมก็แลกไปเลยครับจังหวะนี้เอาสักห้ากล่องแล้ว เอ เค ขาวนะครับ แล้วเดี๋ยวไปแลกเอา เอ็ก เอ็ม แปด ด้วยนะเพราะตอนนี้ช่วงนี้ skin ที่ god ที่สุดมี เอ็ก เอ็ม แปด กับ เอ เค ขาวนะครับผมก็จะแลกไปนะครับ แลก เอ เค ไปสองครั้งใช่ไหม มันน่าจะมีกดแลกทีเดียวมั้งนะ โอเคครับแลกอีกครับ แลกไปอีกครับท่านผู้ชม ได้กี่กล่องแล้ว เอ เค น่ะ โอเคครับท่านผู้ชมผมน่าจะแลกไปห้าหกกล่องแล้วนะ เอ เค จังหวะนี้น่าจะห้าหกกล่องนะครับขอไปแลกตัวนี้มานะครับ แลกนี้ครับสักห้ากล่องครับจังหวะนี้หนึ่ง นับไปครับเพราะผมอยากได้เป็น เอ็ก เอ็ม แปด ในกล่องนี้สองนะครับ คือที่เอาตัวนี้มาทำเพราะผมอยากได้ เอ็ก เอ็ม แปด กับ เอ เค นะเพราะว่าตัวหลักผมมีหมดแล้วนะครับ ถ้า เอ็ม แปด ทั้ง เอ เค เลยก็เลยว่า เอาตัวสาขาสองทำดีกว่าถ้าให้ปืนมามันดีกว่านะครับ แลกไปกี่อันแล้วก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม ผมจำไม่ได้ผมแลกกี่อัน โอเคครับแลกไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้อ่ะแลกต่อครับ แลก เอ เค ขาวอีกกล่องครับนี่ครับ แลก skin ปืนเก็บไว้เยอะๆครับท่านผู้ชมนี่ครับเปิดไปครับจังหวะนี้ จะเหลือเก้าแล้วมันต้องเป็นเศษแน่เลยครับโทเค็นจะแลกอะไรไม่ได้แน่เลยเฮ้ยแลกนี่ไปก่อน โอเคครับ เอ เค ขาวผมเลิกแลกละเดี๋ยวผมไม่ได้นะครับผมก็เอานี่ไปแล้วกัน ไปลุ้น เอ็ก เอ็ม แปด ถาวรดีกว่าเพราะตอนนี้ เอ็ก เอ็ม แปด ก็ยัง god อยู่นะครับคือ patch เนี้ย เอ็ม วี ซี อาจจะไม่ god นะแต่ เอ็ก เอ็ม แปด กับ เอ เค ขาวเนี่ย god มากครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ god จริงๆครับ แลกนี้ได้สองกล่องแลกนี้แล้วกันครับ โอเคครับเหลือโทเค็นเก้าอันนะผมค่อยหาเก้าเพชรมาเติมแล้วไปหาเก็บจาก map นะครับแล้วก็มาสุ่มอีกนะครับตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ ไหนครับภารกิจวันนี้รับอะไรไปบ้างละ ไม่รู้สาขาสองเป็นไงบ้างนะสำหรับ clan นะวันนี้เป็นวันของทัวร์นาเมนต์ clan นะครับเป็นไงครับทุกคนเล่นฟรีสไตล์กันหรือเปล่าครับ ทำแต้มไม่ถึงพันแปดก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับฟรีสไตล์นะครับอ้าว ไอ้นี่นี่หายไปนานโผล่มาถึงก็เจอแล้วนะครับ เออเชิญออกไปหนึ่งคนนะครับ ซี จี พับอะไรเนี่ย อีกคนนะครับชื่อจีนนะครับ เชิญออกครับน้องครับ น้องจ้างเหตุผลอะไรก็ช่างนะครับคือแต่น้อง ไม่ทำตามกฎนะครับพี่บินนะครับ อันนี้ไม่เล่นสองวันเอาไว้ก่อนนะครับ ไม่เล่นสี่วันนะครับเดี๋ยวตอนเย็นถ้าเกิดไม่เล่นอีกพี่เอาออกนะครับคนนี้ก็ไม่เล่นสี่วันนะครับ โอเคครับพี่ว่าวันนี้พี่ได้บินยกชุดแน่ครับ ไอ้สองคนนี้มันไม่เล่นบอลเนี่ยไม่เล่นสี่วันเลยนะครับ ไม่เข้าถ้าเย็นนี้ยังไม่เข้าพี่จะเอาออกนะครับ แล้วก็วันนี้ใครสนใจเข้ามาช่วยปั๊มทัวร์นาเมนต์ clan ก็เข้าได้ครับสาขาสองนะครับ ไอ ดี clan นะครับก็หกห้าสองหนึ่งเจ็ดสองห้าหกนะครับ หกห้าสองหนึ่งเจ็ดสองห้าหกนะครับกฎ clan คือวันศุกร์นะครับถ้าแต้มตรงนี้ยังไม่ถึงพันแปดนะครับห้ามเล่นโซนฟรีสไตล์นะครับช่วยกันทำทัวร์นาเมนต์ clan ก่อนนะครับไม่งั้นจะบินออกจาก clan แล้วก็อย่าเชิญหัว clan นะครับเวลาพี่เห็นพี่นะครับ on นะครับตัวนี้นะครับอย่าเชิญนะครับเพราะว่าปกติพี่ไม่เล่นนะครับ คือถ้าเกิดจะเล่นกับพี่ให้เล่นใน stream อย่างเดียวนะครับโอเคครับ เราไปดูของที่เราสุ่มกันดีกว่าครับท่านผู้ชม ไปไปดูดีกว่าครับตัวนี้ก็ เอ เค ขาวแปดกล่องครับอันนี้สิบเอ็ดกล่องนะครับจัดไปครับเปิดกล่องเดียวกันครับ นี่ครับ เอ็ม แปด ยี่สิบสี่ชั่วโมงออกมาครับจังหวะนี้ อันนี้เปิดสามครับนี่ครับหนึ่งครับจังหวะนี้ถาวร เจ็ดวันมาครับจังหวะนี้มีเก็บแรงนะครับ ถาวรเจ็ดวันก็มาครับ ห้าอันถาวร เออเฮ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงออกรัว โอ้พระเจ้าดูเขาทำ คือ ยี่สิบสี่ชั่วโมงออกรัวท่านผู้ชม คือเจ็ดวันไม่ออกเลย เกินไปบางทีนะครับอันนี้อยากได้คาโอ้โหได้คายี่สิบสี่ชั่วโมง บางทีก็เกินไปครับท่านผู้ชมดูเขาทำกันครับจังหวะนี้ขอเปิดห้ากล่องแบบ รัวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับอ้าวได้ถาวรหนึ่งกล่องเฮ้ย ได้ถาวรหนึ่งอันท่านผู้ชม เอาแล้วถาวรครับท่านผู้ชม อันนี้ขาดถาวรอีกสองอันแล้วครับท่านผู้ชมหุยกล่องเดียวก็ออกครับท่านผู้ชมกล่องเดียวก็มาว่ะ อย่างนี้มันต้องอีกแล้วครับ จัดมาอือหือยี่สิบสี่ชั่วโมงครับห้ากล่องไป ถาวร อือไม่ออกครับออกยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันแล้วก็สามวันนะครับก็ยังดีครับยังมีให้เล่นครับท่านผู้ชม แต่ถาวรไม่ออกนี่โหแบบน่าเสียดายมากครับท่านผู้ชม เออเฮ้ยแต่กิจกรรมนี้ยอมรับว่าคุ้มนะครับอย่างน้อยผมก็ได้ถาวรมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ได้ท่าเต้นมานะครับท่าเต้นรถโยกนะครับ ไหนเออท่าเต้น ท่าเต้นน่าจะต้องดูที่คอสเพย์นะครับน่าจะอยู่ตรงคอสนะครับนี่ครับท่าเต้นเอาไว้ตรงไหนดี อันนี้ อันนี้เช็ดคอ หัวเราะอืมเอาไหนออกดี อันนี้ก็ดูกวนตีนนี่นะครับผมว่าน่าเอาไว้หลอกเอาไปแกล้งคนครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ถอดแล้วกันครับอันนี้ ผมใส่ท่าเต้นรถโยกแทนครับรถโยกผมไปไหนเนี่ย อ้าว ท่าเต้นอยู่ไหนรถโยก นี่ครับทุกคน อีโอ้โหเป็นไงล่ะ เมื่อก่อนเท่าไหร่นะครับ เป็นพันเพชรก็จะได้นะครับเดี๋ยวนี้คือ ดู นี่ครับเจ็ดร้อยเพชรก็ได้ได้ปืนถาวรได้เป็นไงคาเฟล่ายืนเต้นอ่ะโอ้โหแล้วล่ะเอ๋ยไม่อยากจะคุยนะครับกิจกรรมนี้คุ้มจริงๆนะท่านผู้ชมอันนี้คือ re-rank นะครับก็ ไม่รู้ว่าผมตกมาอยู่ rank อะไรฮะสำหรับ rank สี่สี่นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปปั๊มขึ้นนะโอ้อยู่โกสองนะครับ เดี๋ยวปั๊มขึ้นที่หลังนะครับสำหรับตัวนี้นะเป็นไงครับคาเฟล่า อีกทีที่ นี่ครับนี่เป็นไงล่ะ อ่ะรถโยกครับท่านผู้ชมนี่โอ้มันเท่เหลือเกินนะท่านผู้ชมแบบ ไม่อยากจะคุยครับส่วนตัวนี้อะไรเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้สุ่มยังไม่ได้ใช่ไหมครับก็จัดไปครับยี่สิบสี่อันครับ บอกเลยว่าคงไม่ออกครับเพราะว่ามันออกยากมาก ผมสุ่มไปร้อยกว่าใบครับมันไม่เคยออกเลยครับท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่แบบว่า ยากเกิน เกินคำบรรยาย เราก็สุ่มให้ตัวหมดไปเลยครับสุ่มเล่นครับท่านผู้ชมนี่ครับอือหือออกนิชานะครับ อือหือออกซ้ำครับไม่เป็นไรครับเก็บโทเค็นแดงไปได้ครับท่านผู้ชม ของฟรีครับสุ่มไปแล้วสุ่มจนตัวฟรีหมดครับ ส่วนตัว diamond มีสี่ใบครับจัดไปครับเผื่อจะได้ชุดครับ สาขาหนึ่งอ่ะผมอยากได้ชุดตัวนี้มากนะแต่ผมไม่ได้นะครับ ก็เลยเอาสาขาสองสุ่มดูครับนี่เห็นไงครับ โอ้ออกยากเกิน ออกยากเกินแล้วนะครับ สี่ สี่ ก็ไม่ออกนะท่านผู้ชมก็เป็นว่า ส่วนคาตานะอ้าว ลืมเก็บไว้สักเก้าเพชรมาสุ่มคาตานะโอ้โหเผื่อจะได้โอ้โหจะได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้ค่อยเติมใหม่นะครับก็เอาไว้เป็นว่ากิจกรรมนี้เล่นกันยังครับท่านผู้ชมยังไม่เล่นเลยตัวนี้ผมค่อยไปเล่นทีหลังนะครับก็ อันว่าคลิปนี้ก็คงจะจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับและกิจกรรมนี้บอกเลยว่าแนะนำนะครับว่ามันคุ้มจริง คุ้มจริงอะไรจริงนะครับสำหรับสายเติมแนะนำให้สุ่มนะครับคือแบบโคตรคุ้มอ่ะจริงๆนะคือแบบว่าของรางวัลมันสุดยอดมาก คือของรางวัลที่ได้แบบว่ามัน เป็นอะไรที่สุดยอดอะมีท่าเต้นด้วยคือแบบว่า คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงละ บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้น่าสุ่มครับน่าสุ่มครับสุ่มเลยครับกิจกรรมนี้นะครับ อ่าเปิดหมดนะเปิดหมดเอาไปทำให้คนดูกันครับนี่ครับ ของดีครับของก็ดีจริงๆนะครับท่านผู้ชมก็จัดไปกันนะครับถ้าใครอยากเล่นกับผมนะครับผมจะ คือผมจะพาดัน rank สี่สี่นะครับถ้าเกิดใครอยากเล่น rank สี่สี่กับผมนะก็สามารถติดตามได้ที่เพจ PJ TPE นะครับเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะประมาณนั้นนะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชมไปแล้ว